หวัดพิษณุโลกนะครับ เริ่มแล้วตอนนี้ครับกับการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติครับ จุดสตาร์ทพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการปล่อยตัวการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ โดยมีทางด้านของพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ดาโตะอมาจิตซิงกิลนะครับคณะกรรมการบริหารสหพันธ์จักรยานนานาชาติ รองประธานสหพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย ผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกร่วมพิธีการปล่อยตัวนักกีฬาครับ
ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายทรงพลวิชัยขัดค้าก็ได้กล่าวค่ะว่าการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดพิษณุโลกเป็น stage ที่ 1 การจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2024 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวาระมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 69 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2567 อีกทั้งเป็นการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการพัฒนากีฬาจักรยานของประเทศไทยให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติเพื่อเป็นที่ยอมรับของนานาชาติทั่วโลกสำหรับการแข่งขัน stage ที่ 1 จะเป็นการเริ่มต้นการแข่งขันจากบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกผ่านเส้นทางวัดนางพญาสะพานแม่น้ำแควน้อยเขื่อนนเรศวรอำเภอพญาแมนจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยระยะทางรวม 131 กิโลเมตรมีนักกีฬาจากต่างประเทศ 15 ทีมจาก 17 ประเทศประกอบด้วยไอซ์แลนด์ไนจีเรียอินโดนีเซียมาเลเซียจีนฝรั่งเศสฟิลิปปินส์มองโกเลียออสเตรเลียเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์ฮ่องกงนิวซีแลนด์และประเทศไทยค่ะ